แนะนำก่อนร้านอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ลูกค้าจะมา
ร้านอยู่ข้างประปาค่ะ อยู่ข้างประปา
อยู่ อยู่ข้างประปานี้ตอนนี้อยู่เราอยู่จังหวัดอะไร
ภูมิภาคใช่ จังหวัดหนองคายค่ะ
ชื่อร้าน
ดีดีโภชนาค่ะ
อ่าเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิดสิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มค่ะ
โอเค ตรงนี้เป็นร้านใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆร้านข้าวต้มเนี่ยจะจะเจอน้องๆเอ่อร้านดีๆโภชนาอยู่ตรงเอ่ออยู่ตรงประปาเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ข้างประปา
ตรงประปาเอาบรรยากาศเพื่อนๆโอ้ อ่ะ ดูวัตถุดิบหน่อย วัตถุดิบของสดจริงๆวัตถุดิบสดมาก โอ้ วัตถุดิบก็สดจริงๆนี่เห็ดเพาะเลยครับเนี่ยเห็ดอะไร เห็ดอะไรแม่ เห็ดโคนเหรอ ไม่รู้จักโอ้นี่หน้าตาเห็ดโคน นี่ล่ะนี่เห็ดอะไร
ไอ้เห็ดโคนค่ะนั่นเห็ดหอมดำๆนะเห็ด
โอเควัตถุดิบก็สดมากเลยปูเป็นๆนี่ปูอะไรอ่ะปู ปูดำ หอยแครงเพื่อนๆนี่นี่นี่พนักงานร้านดีๆโภชนา นี่ปลาเค็มปลาอินทรีเค็ม ปลาอินทรีเค็ม โอ้ได้กลิ่นเลยนะ อ่ะบรรยากาศครัวใหญ่มาก ครัวใหญ่มาก โอเคเราสั่งเมนูเดี๋ยวเรามาดูเมนูหน่อย เอาบรรยากาศร้านหน่อย บรรยากาศร้าน เอา มา
ครับ
เออเผื่อเขาถามว่ากุ้งสดๆนี้ เซตหนึ่งเท่าไหร่เอ่ยเป็นกิโล
อันนี้โลหนึ่งหกร้อยห้าสิบครับพร้อมทานครับ
สวยงามมากเลย นะย่างแบบ สดๆเลยเพื่อนๆ กุ้งสดๆเลย น้ำจิ้มซีฟู้ด หกร้อยเท่าไหร่นะยา
หกร้อยห้าสิบครับพร้อมทาน
โอ้พร้อมทาน ให้ผมนั่งผมรอกับข้าวนั่งอยู่ตัวนอกโอเคเอาโฆษณาร้านหน่อย
ครับ
กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งไซส์สิบสองกิโลครับ
ไซส์สิบสองตัวโล โอ้ บรรยากาศ เรารักหนองคาย บรรยากาศลูกค้าเยอะมากเลย แล้วเราอยู่โซนนอกเพื่อนๆโซนนอก นี่ก็จะเป็นถนน ถนนคนเดิน อยู่ตรงประปา ถนนคนเดิน ฝนน่าจะตก ม่วนชื่นสงกรานต์ จากใจ บรรยากาศโอเคเลยเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรากำลัง เอ่อรอเมนูอยู่รอเมนู ชมบรรยากาศร้านด้วย รอเมนูอยู่ร้านใหญ่ร้านใหญ่ เรารอเมนูอยู่อ่ามาแล้วเมนูเราแนะนำเมนูหน่อย เมนูที่เราสั่ง เมนูแรกแนะนำหน่อย
นี้ไส้พะโล้ค่ะ
แนะนำหน่อยนี่ไส้พะโล้
ไส้พะโล้ค่ะ
น่าทานมากเมนูถัดมา
อันนี้ปลาคังลวกค่ะ
ผักคังลวก
อันนี้ผัดเผ็ดปลาจ้ะ
โอเคเราสั่งเมนูเราเหลืออะไรเนาะเราสั่งไปสี่อย่างเหลือ ขาดอะไรเนาะ ครบแล้วเหรอ เดี๋ยวโอเค จำไม่ได้แล้ว โอเคโอเคอ้าวกินตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับ โอ้โหน่าทานมากน่าทานมาก น่าทาน อ่ะ น่าทานน่าทาน โอ้ปลาคังลูกจิ้ม อู้ สวยงามสวยงามนะเราก็สั่ง กับข้าว มานะครับสั่งข้าวมา อ่ะบรรยากาศหน่อยบรรยากาศหน่อยเดี๋ยวฝนจะมาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย บรรยากาศหน่อยนี่ ดีดีโภชนาเพื่อนๆบรรยากาศลูกค้าเยอะแยะเลย อ่ะเดี๋ยวชิมเมนู อันดับแรก ตัว signature ป่ะไม่รู้ตัวนี้ อ่ะไส้ไส้ไส้ ไส้พะโล้ เอ้ไส้พะโล้เขา บ้องไม่ได้ใหญ่นะ ไส้พะโล้ ต้องมีน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ไส้พะโล้ อ่ะทีละอย่างเพื่อนๆทีละอย่าง ชิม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  ชิม โอ้ น้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้มรสเด็ดชิม โอ้ เปื่อยยุ่ยอ่ะ
เกี๊ยวใบท่อมโอเค
ปลาคังลูกจิ้ม
โอเคครับเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ติดต่อไปใหม่ โอเคโอเคครับครับครับ
ปลาคังลูกจิ้ม โอ้สดจริงๆตัวใหญ่ไปเลยเลย ปลาคังลูกจิ้ม ปลาคังปลาคัง โอ้ปลาคังลูกจิ้ม สักหน่อย อืม ได้อยู่ อืม อ่ะตัวถัดมาเพื่อนๆ ตัวนี้ ผัดเผ็ดปลากระพง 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 อืม อืม โอ้โหสุดยอด มีกะทิหอม เครื่องเคียงหอม ปลาคังลวกจิ้ม ไส้ ปลาโหล กินเมนูตัวหนึ่งเป็นซี่โครง ซี่โครง นะน่าจะครบแล้ว เป็นซี่โครง นะครับนี่ก็มีน้ำจิ้มมาให้ด้วย ซี่โครงหมู ทอดกระเทียมเพื่อนๆ ซี่โครงหมูทอดกระเทียม อ่ะโอเค อากาศหน่อยเพื่อนๆร้าน ฝนตกแรงเลย บรรยากาศ นี่โต๊ะแอร์
สิ่งที่มันได้มาถามว่า
โอ้
ว่าวันนี้ทำไมถึงไล่ไล่ต่อ
เต็มร้านเลยเพื่อนๆเต็มร้านเลย
เพราะไม่งั้นผมรู้ว่า
ฝนตกด้วย
ข้อมูลมันไม่ได้อยู่กับเรา
ฝนตกด้วย
ข้อมูลบางข้อมูลเขาไม่ให้ดู
บรรยากาศ ลูกค้าเต็มร้าน
แล้วหลาย ๆ ตัว พอมีปัญหา
โอ้นั่งคุยกับน้องๆทีมงานเพื่อนๆ
คุณค่อย บอกว่า